ຄຳວ່າ 感染 และ 传染 สองคำนี้ใช้แตกต่างกันแนวใด สองตัวนี้แปลว่าติดเชื้อคือกัน แต่ว่าเวลาที่เฮาใช้ ใช้อีกตื่มแบบหนึ่ง ຕົວຢ່າງ 感染，他的伤口感染了 แปลว่าบาดแผลของลาวได้ติดเชื้อแล้ว ແຕ່ຄວາມໝາຍຄຳວ່າຕິດเชื้อนี้ก็คือว่าบาดของลาวแบบว่าได้ขยายຕື່ม ແບບໃຫຍ່ຕື່ມ ໂดยที่ว่าบ่ได้แบบแพร่ให้คนอื่น บ่ได้เฮ็ดให้คนอื่นติดเชื้อนำ. คำที่สองแม่น 传染，现在流感传染很广 ว่าตอนนี้เนาะ คือว่าพยาธิไข้หวัดนี่มันได้แบบติดเชื้อ แบบได้แพร่ขยายไปกว้าง เป็นการติดเชื้อที่สามารถส่งต่อให้คนอื่นได้. ผู้ใดที่ว่าอยากเรียนภาษาจีน อูขอแนะนำเป็นคอร์สเรียนภาษาจีนออนไลน์ HSK 1 ฮอด HSK 6 ภาคเรียนตอนค่ำ ຮຽນ 8 ໂມງ ຫາ 9 ໂມງ ມື້ໜຶ່ງຮຽນຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ຈັນຮອດສຸກ ແລ້ວຈ່າຍ 3 ເດືອນ ພຽງແຕ່ລາຄາຕາມນີ້ເລີຍ. ມາຮຽນຜ່ານແອັບ VOOV Meeting. ส่วนว่าผู้ใดสอนนั้นแม่นอาจารย์ที่ว่าเป็นคนจีนแท้ๆ เลยเด้อ. คันว่าผู้ใดสนใจ สามารถแชทหาทางเบอร์ WhatsApp นี้เลย.